สวัสดีครับผมช่างใหญ่วันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบทุยกลางนะ ง่ายๆตัดเลย มาฐานความยาวก่อน มาฐานความยาวก่อน ป้อมเรื่องขีดลากลงด้วย ผมลูกค้างอตัว ดึงแล้วก็ตัด ดึงลงมาแล้วก็ตัด ผมมันกระเดิด ก็ต้องตัดออกไปนิดนึง เราเมื่อเราได้ฐานบ๊อบแล้วใช่ไหม เมื่อเราได้ฐานบ๊อบแล้ว เราก็ยกผมขึ้นเลย90 องศาแล้วตัดเลย ชั้นที่2ชั้นที่1ชั้นที่3ชั้นที่2ชั้นที่1ยกขึ้นแล้วตัดเลย ตัดเท่าใกล้ลายที่อยู่ตรง center center อยู่นี่ ยกทุยขึ้นมาได้ใช่ไหม ยกทุยแล้วก็ตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัดเลย หวีลากลงมาเนี่ยตัดเลย มันได้ทุย ลากลงมาเลยแล้วตัด ทั้งซ้ายทั้งขวาลากลงมาเลย ด้านข้างเอาเปิดหูสักนิดหนึ่งไหม
ได้แล้วแต่
โอเค
ตามใจช่างหมด
โอเคตามใจช่างทุกอย่างเลย มันก็จะทำงานง่ายขึ้นนะถ้าลูกค้าว่าเอา ที่ช่างเห็นสมควร จะทำงานง่ายนะยกขึ้นแล้วตัดนะ
เพื่อช่างมีประสบการณ์มากกว่าเรา
ครับ
ตัดก่อนไม่รู้กี่หัว
ครับ ยกขึ้นแล้วตัด ไปปลายนิดนึง ผมบางก็ไม่ต้องไปยกสูง ยกต่ำๆ4-5 องศาก็พอ เอาไปปลายออก โอเคเราได้ทุยแล้วใช่ไหมนะ ได้ทุยแล้วด้านข้างก็ตรวจเลย ต่อ โชว์ให้เห็นติ่งหูสักนิดนึง ประมาณนี้ ด้านหลังก็ยังเป็นบ๊อบอยู่ ด้านข้าง ดึงมาด้านข้างแล้วตัด จังหวะที่หนึ่งแถวที่หนึ่งจังหวะที่สองตัด จังหวะที่สามแล้วก็ตัด เชื่อม ด้านข้าง ตัด ข้างหน้าก็หวีมาตัดพอดีคิ้วเลย สั้นมาหน่อยยาวลงไป นะ เชื่อมด้านข้างเลย เนี่ยตัดเข้าไปเลย ตัดไปพอถึงคิ้วอ่ะให้ไม่ชนกับคิ้วอ่ะ นะ หลับตาด้วยหลับตา ตัวนี้ตัดทิ้งเลยขนหู มีอยู่6เส้นตรงนี้ตัดทิ้ง โอเค มาดูด้าน ซ้าย ตัดให้เห็นใบหูสักเส้นหนึ่ง นิดหนึ่ง ด้านหลังก็หวีเชื่อมเลย ตัด ด้านข้างก็ดึงมา ดึงมาด้านข้างแล้วตัดเลย ดึงมาตัด ดึงมาตัด ด้านหลังก็เชื่อม ด้านบนก็หวีลงมาเลยเนี่ย หวีลงมาเลยแล้วคีบแล้วก็ตัด โชะโชะ หวีลงมาเลย กรีดประมาณจุดเทือก ยกขึ้น ตัดไปปลายนิดเดียว ไปปลายนิดเดียว ตัดผมบางตัดยังไงให้ผมหนา หาวิธีตัดให้ได้ ลบเหลี่ยม ดึงมาด้านข้างแล้วตัด เนี่ย ลบเหลี่ยม ลบเหลี่ยม เล่นมุมกล้องที่สุดยอด ดึงมา
คุณถือเมื่อยมือแล้ว
ไม่เดี๋ยวซื้อชาเย็นให้เขาก็หายเมื่อยแล้ว
เดี๋ยวก็ทิปนะ
ใช่ทิปทิปทิปหรือทิปหรือทิปหรือทิป
ทิปแล้วถีบ
น่าจะเป็นประโยคหลังมาก
แหม มีแฟนน่ารักอย่างนี้ไปถีบได้ยังไง
ครับผมชอบผู้ชายครับ
ผมชอบผู้ชาย
<laughs>
มีลูกผู้ชายแล้วนี่
ครับ ก็ หลังจากเราตัด วันนี้จะเซตให้แบบแม่ค้าตลาดนัดหรือจะแบบคุณนาย
อ๋อคุณนายค่ะ
เอาคุณนายนะ ตัดทรงแบบ
ย้ายเป็นแม่ค้าอีกแล้ว
ทำไมล่ะ แบบแม่ค้าขายที่ดินขายที่ดินนะแม่ค้าเศรษฐีที่ดิน
ขี้เกียจขายแล้วแก่แล้ว แม่ค้า ขายไหนทำเล็กๆทำเล็กๆน้อย
ยกขึ้น เล็กๆก็ซื้อทีละ10 ไร่อะ มันไม่เล็กแล้วครับพี่น้อง
ๆ
ตัดไปป่ะ
ไอ้ผมข้างหน้ามันไม่ค่อยจะยาวเลยเนาะ
ตามใบครับตามใบแนะนำให้แวะร้านขายยาครับ
ทำอะไรอ่ะ
ซื้อยาทำใจ
อ๋อนึกว่าซื้อยาปลูกผมเอ้ยไม่ใช่ปลูกผมไม่ปลูกแล้ว
<laughs> ไม่ต้องแล้วครับรุ่นนี้
รุ่นนี้ไม่ปลูกแล้วค่ะจะ 80ปลูกได้ไง
ครับ ครับไม่ต้องปลูกแล้ว
ไม่เท่าไหร่ก็จะ80นาน
ครับ ยกขึ้นแล้วตัดมา ยกขึ้นแล้วก็ตัดไปปลายออก มา หมุนตัดเลย มันไม่หมดก็ตัดให้หมด
บางทีพอมันเริ่มยาวอยากมาบ่อยแต่ขี้เกียจมาขี้เกียจขับรถ
ไม่เป็นไรให้ช่างไปตัดที่บ้านนาก็ได้
เออจ้างไปเที่ยวมั่งจ้ะ
ใช่ไม่ใช่ปัญหา
ดีกันเลยเยอะกำลังตัดผมอยู่ อ๋อ
เอาหวีดันขึ้นแล้วตัดผมอ่อน
โอ้
ตัดผมย้อนทิ้ง
น้องกูไม่ได้ไปใต้เลยเป็นอาถรรพ์ น้องจะลืมทาง
วันนี้เลยต้องมาสวยใช่ไหม
เราสวยไปบ้านไปบ้าน
ไปบ้านกลับบ้าน
ไปบ้านเดือน10หาทำบุญเดือน10
ครับศาสตร์เดือน10ใช่ไหม
จ้ะ
ครับ เป็นประเพณีของคนใต้ใช่ไหม
คนใต้ใช่ค่ะ
ขนอ่อนมีก็ตัดให้เขาเลยตัวอ่อน
ร้านไหนๆก็พอกันนะ
Black scissor เข้าไป ให้มันดู soft ขึ้นมาหน่อยมันหนาไปทีนี้ มันหนาข้างๆอยากให้หนาข้างบนมันไม่หนามันหนาข้างๆ
ไม่หนา
เออ
กังวลมันร่วงนะ
อืม
บอก
อืม
ที่จริงบอกเลยเที่ยวหน้าไม่แน่อาจจะตัดให้สั้นแค่นี้
ใจหรือเปล่า
ได้
<laughs> จะดีเหรอ เดี๋ยวเพื่อนๆจำไม่ได้อีก
เด็ดเอาทรงไอ้ไม่ชีสุดใหม่อ่ะ
เหรอ
สบายหัวหน้าดูเลยสงสัย
ครับ จะได้ไปบวชชีไปเลยก็ได้ จบๆไป
ต้องบวชชีก่อนนะมั้ง
ไม่ที่วัดเขามีบริการอยู่ไม่ต้องกลัว
บริการโกนหัวเหรอ
ใช่ ยกขึ้นแล้วก็ตัด ยกขึ้นแล้วสับ
ไม่เจอคุณพี่สองคนนั้นเดินผ่านรู้เลยว่าต้องมาจากร้านเสริมสวยมาแน่เลย
ใช่
ก็ตัดทั้งสองคนป่ะ
คนเดียวครับ
ว่าแล้วอีกคนผมยังยาว
คนนั้นลูกสาวเขาพาแม่มา
เหรอแม่กับลูกอะ
ตัดผมเขาหนีงานมา
แม่กับลูกดูเหมือนพี่กับน้องนะ
ครับ หุ่นไล่ๆกันเลยใช่ไหม
หน้าตาก็ใกล้ๆกันนั่น
ครับ
อยู่ที่บ้านลูกสาวก็ สมบูรณ์สมบูรณ์ลูกที่บ้านสมบูรณ์
ไม่ได้อ้วนใช่ไหม
โอ้ยคนสมบูรณ์เหมือนแฟนแน่น้องแม่สมบูรณ์
เหรอ ตอนนี้ก็
คนมีอะไรจะกินอ่ะ
ยกสับ
ไม่รู้บอกไปบอกไปบางทีไปอดอยากตรงไหนก็ลดความอ้วนไม่ดีหรอก
ครับ ยกขึ้นแล้วก็สับ ยกขึ้นแล้วสับให้บาง ให้บางผิวเนี่ยทุยก็ทุย ไกลถึงบ้านนานเลยนครนายก
ดูไกล
พรุ่งนี้ก็ไปทุยไปถึงไหนถึงจังหวัดอะไรพรุ่งนี้
ตุยนครศรี
นครศรีธรรมราชเห็นไหมทุยไกลไปเลย สไลด์สไลด์ไป ด้านข้างหนาใช่ไหม หนาแล้วก็สไลด์ไป
ไปที่ไหนใครก็ถามตัดที่ไหนบอกแต่นี่บอกมันตาที่อยู่ตรงนี้แหละแนะนำไปหลายคนรู้เข้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
เขาเห็นคนตัดบอกโอ้ดูดี
ครับ
สมวัยดี
สมใบนะสมใบสมส่วน สมศักดิ์ศรีสมฐานะ
มีคนบอกโอ้ตัดเท่าไหร่บอกหาว่าแพงบอกว่าโถคุณต้องนึกจะได้กี่เดือน
3 เดือนตกเดือนละ300 กว่าบาทเลยนะ
แล้วต้องแบกไว้บนหัวจะตัดไม่สวยมันก็ต้องโอ้โห
ทุกข์ทรมานอีก3 เดือน
ใช่ ตัดตามห้างหัว 4-5 พัน
ครับบ่นว่าไม่แพงเลยไหม ข้างหลังเป็นไงบ้าง
โอเค
ฐานบ๊อบนะ
ใช่ค่ะนั่นแหละ
แล้วก็มีความทุย
ได้
ไปเห็นความทุยไหม
เพราะไม่ชอบให้มันเที่ยวลากใส่อย่างเงี้ยมันคันคอ
จ้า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  ไปข้างไหน
เห็น อ่ะ
ข้างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาไงคะ
เป็นยังไงครับตัดกับผมก็ช่างใหญ่เป็นไงบ้าง
สวยค่ะ ตัดแบบไม่ต้องอะไรเขาเรียกไม่ต้องใดก็สวยอ่ะว่าแก้อะไรเขาเรียกสะสาแล้วสะบัดสะบัดเอามือเสยๆก็โอเคแล้ว
ใช่ ครับ คือว่าเข้าทรงง่าย
ใช่ค่ะ
ดูแลง่าย
ดูแลให้ค่ะ
สบายใจ
สบายใจเลยมาตัดตลอดไม่เปลี่ยนช่างเลยนะ
ครับ ครับ
จัดจนนู่นเลยนะจนวันวินาทีสุดท้าย
<laughs> ยังไม่ตายง่ายๆนะครับลูกค้าอายุยืน
รีบตายไปไหนหรอ
ใช่จะรีบไปไหน
โลกนี้ยังน่าอยู่เยอะค่ะ
ครับ
ผ้าใหม่ รู้สึกผ้ามันผืนใหม่มาเที่ยวนี้
ครับพื้นใหม่ครับเป็นของผลิตภัณฑ์ไซนอสครับของแคนาดา
ก็แถมมาให้
เราซื้อผลิตภัณฑ์เขาก็จะให้มาใช้ครับ
อ๋อของแคนาดาใช้แต่ของนอกร้านนี้ค่ะมีแต่
ครับ ครับ ตอนนี้พร้อมจะออกสื่อเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เราจะออกสื่อแล้ว
ทาแต่งหน้าทาลิปมาเรียบร้อยเลยเนี่ยสวยเลย
ไม่ถูกแพงแดงเข้าไว้เขาบอกแล้วอายุแล้วจริง
ครับ ที่เสื้อที่ใส่มายังแดงเลยเห็นไหมเนี่ย
ๆเสื้อกระแดงกางเกงกระแดงดูเนี่ย
เสื้อที่ใส่มาเลยเสื้อก็แดง
ไม่แดงนะชุดอะค่ะ
กางเกงก็แดงเห็นไหม
รองเท้าก็แดง
รองเท้ายังแดงเลยเห็นไหมเนี่ย หัวใจสีแดงไหม
หัวใจไม่แดงเท่าไหร่อ่ะ
ออกชมพูหรือว่าออกม่วงๆหรือว่าน้ำเงิน
ไม่เอาอะสีปกติอ่ะ
<laughs>
ไม่ฝักใฝ่ไฟหนึ่งไฟใด
ครับ
อยู่แบบสบายเรา
อยู่ฝ่ายเสื้อลายใช่ไหม
อยู่ฝ่ายเราดีกว่า
เสื้อลายเสื้อลาย เสื้อสีไหนก็สีลายไงลายๆหน่อย
ลายแดง
น้ำลายย้อยๆนิดนึงเนาะ
ได้ค่ะได้เลยไม่เป็นไรย้อยๆเอาไว้เดี๋ยวป้าก็จับเองได้ไงพอเสร็จแล้ว
ใช่หวานหน่อย
มันหวาน
มาฉีดสเปรย์หน่อยนะ
เอาหน่อยก็ดีค่ะจะได้อยู่ค่ะ
นิดนึง
พยายามดูเขาเซ็ตแล้วเราจะไม่ทำถูก
ครับ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน52เขตสายไหมกทมนะครับ
มาให้ค่ะ
สำรองจองคิวล่วงหน้าเข้ามาได้ที่ Line @KASM อ่านว่าเกษมนะหรือจะเข้าไปที่ Facebook Fanpage ไป ทักข้อความนะครับสอบถามรายละเอียดได้ จองคิวออนไลน์ได้นะครับถ้าใจร้อน ด่วนๆก็โทรศัพท์หาช่างอู้เลยเพื่อสำรองจองคิวล่วงหน้าที่เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 062-548-3999 นะ จะตัดกับช่างอู้ช่างใหญ่ก็ระบุได้เลยนะครับ ก็เลยเหลือแค่นี้ใช่ไหมเป็นไงครับความทุย
เหลือแค่นี้ โอเคได้ค่ะ
ถึงนครศรีธรรมราชไหม
ได้ค่ะได้
เขาเรียกวัดอะไรที่เป็นวัดที่นครศรีธรรมราชวัดดังๆอ่ะ
วัดไอ้ไข่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกวัดหนึ่งวัดที่เขานิยมไปเที่ยวกันอ่ะ
มีแต่วัดพระธาตุอะเนาะ
เออวัดพระธาตุอ่ะช่างใหญ่เคยไปวัดพระธาตุนะ
นั่นแหละ เราเคยไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ช่างใหญ่เคยไปกินไอ้
เป็นที่เหรอ
อะไรไม่ใช่ กินมังคุดเสียบไม้อ่ะ
อ๋อใช่วัดพระธาตุมีเยอะวัดพระธาตุมีเยอะ
เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่ามังคุดอะไร
มังคุดคัดมังคุดคัดใช่
มังคุดคัด ต้องเขาคัดมาให้กินใช่ไหม
ใช่ไม่ได้คัดก็ไม่ออกสิฮะ
ฮะ
ไม่คัดก็ไม่ออกสิ เขาเรียกคัด
คัดแปลว่าอะไรคัดแปลว่าตัดเหรอ
คัดแบบนี้ยังงัดอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาเรียกภาษาใต้เขาเรียกคัด
มังคุดคัด
อ่าแต่
ผมก็นึกว่ามังคุดที่เขาคัดมาให้กินแล้ว
ไม่ก็ใช้มีดคัดออกมาอย่างเงี้ย
อ๋อเขาเลยเรียกคัด
อ่า แต่ที่กรุงเทพก็ต้องงัดใช่ไหมแต่บางใต้คัด
ก็ ครับ ก็ เชิญชวนให้ทุกคนไปเที่ยวที่ วัดพระธาตุนะสวยมาก
สวยสวยนะแล้วก็
สวยวัดเก่าแก่ เป็นอารามหลวงด้วยไหม
ใช่ค่ะ
สวยสวย วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากขอให้เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัย
จ้า ขอบคุณค่ะ ปลอดภัย ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอให้เฮงๆรวยๆมีพกพระไว้เนี่ยใครพระพกพระอยู่ใส่พระอยู่
พระเยอะอยู่ไม่ต้องกลัว แคล้วคลาดปลอดภัยเพียบ <laughs> บาย